กูจะกวนเสือบายดีกันบอจ่าคอยมาอีกแล้วว่าตอบคําถามไอจะไม่ตอบไอ้คำถามสิมาตอบคําถามแฟนค่ะมีคําถามอยู่ในนีหลายค่ะใน iPad เก่าๆของแง่จมพูนี่ฮัลโหลเอฟวีวันฮาวอาอยู่ฟอร์มีอันบเคเอฟวีเดเอฟวีมินิทบอกว่าเดอสเปนเต็นเลยมีคำถามเนี่ยมีคำถามตั้งหลายเนี่ยบอกคำถามคำถามคำถามมีคำถามก็ต้องมีคำตอบเป็นบ่าเดี๋ยวคนว่าตอบกฉีวายิงอีกบเดลยสเปนเต้นเลย ตเราถามถนน่นเตือนเลมคำถามมีแฟนคลับถามมากหลายครัว่าอันเดี๋ยวสิอาห้ฟังคนนี้เพิ่นแบบว่าเ่นบ่หมักย่าชมพูเห็นบะเพิ่สนแบบว่าเขาคอมเมนต์นได้ตลอดอัน กับาเป็นยังจากเขามาคเขามตนได้เขามาคอมเม,นมีนอย่งกับบ่ากันนะจ๊นนะเนาะอ่าเพื่อนบอกว่าจังสียายชมพูอยากจะทราบนักว่าเวลาผัวมึงตายมึงจะไปอยู่ที่ไหนว่าฉันว่ามึงก็ต้องหอบสังขารมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนมึงนั่นแหละอีน่าลิงวาฉันละชวยแต่เลยเลายไยู่ในีน,นี่ต้องไปสีตอบคำถามค้อนี้ก่อน <c oughs> ผัวตายหมดจ้า แต่ว่าบอกว่าเป็นคนไทยนี่ก็สิบ่าวเรียงตายมันแบบว่ามันแบบคนไทยเขาคนถือม่้เป็นสิบ่าวเรียงตายมันเป็นแบบเป็นล่างบดีมับงแต่ว่าพวกฝรั่งเน่ะเขาสีบ่าวเลียงตายกันเพราะว่าเขาสีบ้างแผนไว้อนะคตวันขังหนาคนเทาคนไทยเขาเนี่ยเป็นคนเถาคนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่พอเมย์ปูยาตายยาเขาเป็นสีบ่าวเรียงตายอย่างมรดุสมบัติ สิไปยุ่ไสมองหันเวลาข่อยตายลูกเต้าข่อยสิไปยุ่ยจังไหนผนไทยห้องสิบอจังสีมันบอกต่ว่าพวกฝรัง่งพวกฝรั่งเขาสิบอเลี้ยงตายเพราะเขาเถามาแล้วไงเขาเถามาแล้วเขาสิบางแผนชีวิตก็เป็นบางคนบอกฝรัง่งผู้บางคนนะ่ะฝรั่งบางคนนะ่ะเพิ่นสีแบบว่าเพิ่นมีเมย์ไทยแต่งานกันสิจยศทะเบียนกันหรือสิบวจดทะเบียนกันมีมีเมยไทยมันบอกเพิ่นแบบว่าเป็นหลือกักบเมียฝรัง่งเพิ่นหรือว่าเมยฝรั่งเพิ่นตายไปผู้บางคนมัน อันนี้ยังบอเลียงของยายชมพู่บอเลียงของผู้ลังคนที่แบบว่าที่หูมาที่แบบว่าเบิ้งในยูทูปนะว่ายซะที่ไปศึกษาในยูทูปที่แบบว่าประสบการณ์เบิ้งในยูทูปผู้ใดอยากบอเลียงของผู้อื่นสอนรู้สอนเห็นแค่ยายชมพูกับไปเบิ้งเลียงของคนอื่นในยูทูปเบิ้งเลียงของเมียฝรั่งมันไม่เรียนาให้ฟังแบบมีเมียฝรั่งบางคนมันก็บอกว่าอยู่กับผัวมาเป็นนีสิบสามสิบปีหาสิบปีหรือสิบปียังสิ่ง อยู่ลำผัวมากับบไดแ้แต่งงานแต่ว่าเวลาผัวตายไปกับบได้สมบัติผัวเพราะวังมันเป็นกฎของประเทศเพิินว่าสมบัติผัวต้องให้ลูกมันบ่นให้ลูกของผัวมันบอกประเทศ,เท,ศทางประเทศเป็นอันสเนาะพีย่ยังยังฝรั่งเป็นอยู่เมืองไทยเพิ่นในเมียไทยเป็นบ่ไดจดทะเบียนกันเป็นบ่ไดเฮ็ดสมบัติบ่ได้เฮ็ดมอระดกบ่ได้เพื่อเิ้นอีหย่างอั่น บ่ได้เห็ดมอระดกตกทอดบ่ได้ไปทัางบ่เขาเห็ดอย่างนั้นต <laughs> อบมถูกบ่ได้เห็ดมระดกไปไหนนะนั่นแหละบ่ได้ไปท่างพวกกันทานน่านนพวกอย่างเห็ดมอดระดกว่เห็นเขียนมอดระดกบ่เห็เมียให้ลูกบาดท,ที่นี่คันพวกคนตายไปเมียที่เป็นคนไทยที่บ่ได้เป็นเป็นเมียอิหลีที่บ่ได้มีส่วนเกี่ยวของกับมอระดกเขานะ่ะสีบบ่ได้มอระดกสิบบ่ได้รักมอระดก เพราะว่าเพิ่นบได้เห็ุพินัยกรรมเพื่นบได้เหตุพินัยกรรมเห็นเมียไทยเมียไทยก็เลยบได้รับมรดกมรดกสิตกทอดกับเมียเก่าหรือว่ากับลูกขันเมียฝรั่งเมียฝรั่งตายไปเมียฝรั่งเมียเมียที่เป็นฝรั่งเมียเก่าก็ตายไปมรดกที่ผัวฝรั่งตายไปกัิตุกกับลูกแท้ของเพิ่นเห็นบ่คขันเพื่นบได้เหตุสมบัติเห็ุมรดกไป่ให้เห็นบอกบาดนี้มันมีหลายคนเน้ที่แบบว่าผัวตายผัวฝรั่งตาย บริไดรับสมบัติบริไดรับมรดกจากผัวเพราะว่าผัวเพื่อนบริได้เหตุพินัยกรรมให้ผัวฝรั่งบริได้เหตุพินัยกรรมให้คนไทยบารนี้มรดกทุกบาททุกสตางค์กระตุกด้กับลูกกับเมียของฝรั่งมันจะเป็นทั้งสันบารนี้ในกรณีพ่อใหญ่ในี่กรณีพ่อใหญ่ด้วยกรณีฝรั่งหลายๆคนที่เพิ่นได้เมียไทยเพื่อนก็หักเมียไทยเพิ่นบารนี้เพิ่นเสิเห็ุอันพินัยกรรม เพื่อสิเฮ็ดพี่นัยกรรมเด้เฮ็ดพี่นัยกรรมแบบแนาแน,น่นไปทนายเฮ็ด <pers int> พี่นัยกรรมไม่ยังพอใหญ,ญ่เอาในเอาในเขตของพอใหญ่ก่อนเขตของคนอื่นยันชั่พูดบ่ฮู้บมาได้เอาเขตของพอใหญ่พอใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดพี่นัยกรมกรมพีนัยกรรมเฮ็ดให้ลูกให้ลูกของแย่ชมพู่ให้เมียของเพิ่นให้ลูกของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้เหมือนเพิ่นสิบแบ่งสรรปันส่วนว่าเออส่วนนี้เป็นของลูกแล้วพอใหญ่เป็นกูลูกคนเดียวบ่เพราะเมียเพิ่นก็ตายไปแล้ว เมียที่เป็นฝรังเพิ่อนตายไปแล้วแล้วก็ลูกไาค้คนหนึ่งของเพิ่นก็ตายไปแล้วเห็นบ่วันนี้เพิ่นสินเห์ลือยลูกชาค้คนหนึ่งยี่สะพูกับมีลูกสาวลูกสาวของยา่ผ yeah, ู้ลูกติดไม่อยู่ออสเตรเลียไม่อยู่ออสเตรเลียนั่งมมนอยู่บ้านหลังนี้ละเพิ่อนเห็นเพื่นให้กามหายเด้บ้านหลังนี้ทีข้างนี้เป็นของเมียเพิ่นเมียเพิ่นก็คือยายชมพูเห็นบ่ถ้ายายชมพูบ่มีผัวไม่ถ้ายายชมพูบ่มีผัวไม่ยี่พูดกับมีสิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้แต่ว่าบ่มีสิทธิ์ขาย บ่ม่มีสิทธิ uh ์ขายแล้วก็บ so ่มนเป็นสีของยายชมพู่ได้บ้านหลังนี้เพิ่นบ่เฮดเป็นสีของยายชมพู่เพื่อนเฮดเป็นสีของน้องแต่งไทยเฮดเป็นสีของน่องแต่งไทยวันนี้ค่นยายชมพู่มีผัวใหม่ยายผู้บ่มีสิทธิ์อ่บ้านหลังนี้มันกับเป็นสีของน้องแต่งไทยเพรันเป็นสีของน้องแต่งไทยไงเห็นบู้ป่ะค่ยายชมพู่มีผัวใหม่หรือยายผู้ตายไปบ้านหลังนี้ก็เป็นของน้องแต่งไทยเพราะมันเป็นสีของน้องแต่งไทย พอเพลนซใหปายเป็นลูกเพลนเป็นซีของน้องต็ไทยพะลูกไายพอนา่พนมีสิทธิ์พอลูกไส้องพอนายพนมีบ้านกหลังหนึ่งบ้านทต่ใหงคนเศร้าบ้านเี่ให้คนเศร้าน่ะมันเป็นสิทธิ์ของลูกไา้พอ่เปพนยกห้ลูกไา้เพลนเลยบ้านเต่อหงค์ไ้เศร้าอ่ะเพราะเพลนี้สองหลังไงหลังนี้หลังไงหลังเี่อหงคนเศร้าเป็นหลังตามนั่นคือลูกไา้เพลเป็นของลูกไายเพนเต็มเต็มเพ่นเห็ดปี่ไม้ทำแหวเรียวเ้อ่ยวเาบที่เป็นเงินเป็นทองเป็นเงินเป็นทองเพ่่นนกกแบั ไอ้คนนั้นทนี่ทนี่ทนั้นเพราะคนบ่มีบ่มีลูกหลายเพิ่นมีลูกคนเดียวเนาะไมอมีลูกคนเดียวคือลูกชายเพิ่นกับลูกลูกสาวเลี้งชมผู้เพิ่นบ่เพิ่นก็แบ่งกันติบาดดินี่ไปสายเสียมันก็บ่มีปัญหาบาดทีนี้เพิ่นขับคนที่คอมเมนต์ถามอยากฮู้อยากเห็นบ่ต้องมาถามดอกว่าจะให้พู้สิไปอยู่ไสอยู่นี่ล่ะบ่ต้องห่วงว่าข่อยไปใส่คอยบ่ไปยุ้งเฮียนเจ้าข่อยบ่ไปยุ่งเฮียนเจ้าดิบ่ต้องย่านข่อยบ่ไปยุ่งเฮียนเจ้าข่อยก็อยู่เฮียน่อยเดี่ล่ะ

น้องแค่หัวก็ตื่นมานี่นะทึ่งเขาหน้ามิ้เสียงเขาหน้าบ่อืมนี่นะว่า้องห่วงว่ะยันพูกับลูดยันพูสิไปยืนอยู่นี่เออถึงน้องท้ายสีแดงงานนะคือน้องทายบ่อยัดอยู่เหี้ยนหลังนี่น้องทายเพิ่นกับไปอยู่กับผัวเพิ่นเห็นบ่เพิ่นกับไปอยู่กับผัวเพิ่นอืมเพราะว่าทั้งต่างประเทศเขาสิบ่อยู่กับแม่กับพ่อเขาจีแยกย้ายอยู่กันอยู่มันตาก็ก็มาเยี่ยมมายามแม่ยามพ่อมันางไรก็ไดแต่ว่าเราเรียนตายนี่คอยบ่ให้ผัวคอยตายดิคอยบ่ให้ผัวคอยตาย คอยชีบผัวขคอยดูน้ำข่อยเออตลอดชีวิตคอยว่ากับัวคอยดิตอนที่ผัวคอยเฮ็นพี่นายกมน่ะปะกันเส้นเส้นเส้นเรียบร้อยแล้วเจ้าหามตายคันเจ้าตายคอยชี้เกียดนี่เจ้าคอยชีบ่บ่บ่น้ำเจ้าเออคอยบอกผัวคอยผัวบ้านนี่เด้หามตายอยู่น้ำกันคันตายตายน้ำกันอืมขันลรคนรกลรคแมงเหมือนกันท้าวขืนส่อนขืนน้ำกันเออคอยเขาพูงยังเออคอยบอกเขาไงห้ามตายคันเจ้าตายนะคอยชี้บ่บ่บน้ำเจ้าคอยชีบ่บ่บ่อยชี้เกียดให้เจ้าคอยชีบ่บ่บหูจักเจ้าคอยชีบ่บเจ้า พ่อเี่ยเออคอยบ่อตายคอยบ่อตายคอยสัญญาคอยชี้น้องเจ้าตลอดชีวิตนี้เออจังเนยบ่อตายเออสองคนบัวมีอะอยู่จนน้ำกันจนไม่เท่าหยดท้องกับบองหยดเผ็ดเอออิรีได้แต่ว่าขันตายอีริน่ะน่ะขันตายอีริหรือข่อยตายก่อนข่อยใหญ่หรือพ่อยใหญ่ตายก่อนข่อยมันก็แล้วแต่บุญกรรมที่เขาสั่งมามันห่างกันบ่ได้ความเก็บไข่ได้ป่วยความตายเหมือนว่า่ว่าบ้านหลังนี้มันก็เป็นของน้องแตงไทยบ้านหลังนี้เป็นของน้องแตงไทยเต็มเต็งออรี เก่งโดดล้าบ้านช่องเป็นของน้องแท้ยันผู้เป่าเอายันผู้ขับผู้เป็นมันไม่แบกขี่เออบอกเออและปู้มี้แฟนคลับคอมเมนต์มาอีกเหมือนกันวันระวังนะผัวโอนมรดกให้เส้นมรดกให้ผัวตายไปจะเป็นหนี้ทั่วหัวว่าเป็นหนี้ว่าต้องห่วงขอบคุญธิข่าวว่าเป็นห่วงอย่านีสิผู้ว่าเป็นห่วงนะจ๊ะเพราะว่าเ่าเป็นหนี้เป็นสินยอดเตลียนี่บ่าเป็นหนี้เลยว่าเป็นหนี้เป็นสินว่าเป็นหนี้บ่ยืมเงินธนาคารที่บ้านจะของเนี่ยเป็นของจะของ ที่เฮี้ยเนี่ยของเป็นองจาของเงินทองอยู่ในธนาคารอยู่ในอซุปเปอร์ที่เ้องมีหุ้นมีอย่างเป็นของจาของมืดบ่ได้กินเงินรัฐบาลอืออีอย่างเป็นของจาของมืดบม่ไดดเป็นเงินเมื่ไดดกินเงินรัฐบาลบ่ไดดยืมเงินธนาคารบ่ไดดยืมเงินผู้ใดจากบาทจากสตังค์เมบ่อตรงห่วงว่าสิผัวตายแล้วผัวโอนสมบัติให้สิเป็นหนีเป็นสินบ่ต้อตรงห่วงมีแต่ไดกับใดเบ่มีเสียเพราะว่าบ่ไม่หนีมีสินอืม คอยกบพอญ่นะเปิดโอ,อกคุยกันเลยอเปิดอ,อกคุยกันนะมีเงินหุ่นทอไรเงินซูเปอร์ทอไรเงินอินคั่มทอไรเงินเขา่าเงินออกทอไรหูเหมือนพ่อว่าหมายเลขบัญชีย่ํผู้หูเหมือนหมายเลขบัญชีหมายเลขเอทีเอ็ม,ม,มย้ํผู้เหมือนเมื่อไหร่ยักจะพูดนองจะใไ้กับหูของพ่อของแม่หูเหมือนพาะว่ากันบอกว่าพ่อแม่เป็นอย่างไปลูกก็เสิหูหูเหมือนพาะว่ามันอยู่ในอัน ยิงพวกสมบัติสอยท่องแก้วแหวนเงื่อนทองอย่างมันก็อยู่ในมรดกที่เพิ่นเหตุอันพินัยกรรมไปไงละอยู่ในหนัมดบอกแก kita, ้วแหวนเงินทองอยังส uh? euh, ิมอบให้ลูกมืดอยู่ในพินัยกรรมอีหย่างเขียนในพินัยกรรมไม่มดเน่นหนาอืมอีนี่นหนาใบนี้ใบพินัยกรรมมันก็อยู่น้าอันทนายใบหนึ่งอยู่น้าตุ้ไข่ใบหนึ่ง อยู่ในตู้ไข่ใบหนึ่งพญาสิบบอกด้ใบพีนกรรมยังอยู่ในนี้เด้อยู่ในตู้อยู่ในตู้เสบอยู่ในนี่ในนี่นะเวลาขันค่อยเป็นอีหอย่างไปเจ้ากับลูกเอาใบเนี่ยรักไปหาทนายบ่ต้องห่วงว่าผู้ใดสีมาไล่เจ้าออกจากเฮียนหลังนี้บ่มีผู้ใดมีสิทธิ์ที่สิไล่จะออกจากเฮียนหลังนี้เพราะว่าเฮียนหลังนี้มันเจ้ามีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ชีอยู่นี่เท่ามือตายเข้าใจไหมี่สิทธิ์ด้ถึงเฮียนหลังนี้บ่เป็นสอเจ้า เป็นซื้อลูกสาวเจ้าลูกสาวเจ้ากับลูกชายข่อยบ่มีสิทธิ์ที่สิมาลายเจ้าออกจากเฮีอนหลังนี้เฮีอนหลังนี้ลูกชายพญบ่มีสิทธิ์เลยเนดะ้บ่มีสิทธิ์จัก1%กเปอร์็กับบมีสิทธิ์บ่มีสิทธิบบ์บ่มีสิทธิ์บบจั ừ, กเปอร์ ừ, เซ็นต์บ้านหลังนี้ลูกชายพญ่มีสิทธิ์จักเปอร์เซ็นต์เพราะว่าลูกชายพญพิืนในบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านที่แบบว่าให้เขาเช่าได้บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วไงแล้วบ้านหลังนี้บ่มีสิทธิ์เพราะว่ายายชมพูอดูบ้านหลังนี้แต่ไหนแต่ไร บ่มีผู้ใดสิมีสิทธิ์มาไล่ยาชมพูหนีกันพราใหญ่บ่อยู่อันดอกบ่มีสิทธิ์จักคนแม่แทนนองเต็งไทยกับบอมีสิทธิ์ถึงสิเป็นซื้อนองเต็งไทยกับสามกับบอมีสิทธิ์ที่สิไล่แม่นีแม่นปะมันเป็นทางสารประพฤติเพิ่นให้กรรมมาจากชั้นแหน่นนาแล้วเพิ่นเหน็นนาเพิ่นเห็ดอยังเพิ่นรอบขอบหมดเพราะใหญ่กคอยสลาดเพิ่นรอบขอบไหมเพิ่นแปลว่ากันเพิ่นตายไปเห็นเสียเพิ่นสิบอ่ห้ลูกให้เมียเพิ่นลำบากสิบอ่ห้ลูกชายเพิ่นลำบากสิบอ่ห้ลูกอัน ลูกบุญธรรมก็คือน้อ,นองแตนไทยเนี่ยลูกเลี้ยงเนี่ยง่ายงซะน้องไทยนี่บ่ให้ยลำบากเมียก็สิบ่ให้ยลำบากบ่ให้ไผัยลำบากบ่อหายภัยลำบากจากคนให้อยู่ดีมีสุขสุขุสุขุคนปัญ่าปน้หาจังทร์สี่ผัวข่อยนะเป็นยังสันผัวข่อยเป็นคนตรงเป็นคนจริงแบบว่ารักจริงรักล,ลูกรักเมียจริงบ่ให้มีลูกเมียลำบากเพิ่นคิดถึงอนาคตมันข้างหน้าหม,มึด อืมนยุรีเด้เราก็คนที่เขาเมนมาดายายฉนพูนะบ่ต้องห่วงวายายฉพูสิไปอยู่มองอื่นมองใดบ่ต้องห่วงว่ายายพูสิบ่มีมองอยู่ที่แน่แน่คอยบ่ได้ไปอยู่บ้านเจ้าเ้วกันเห็นบ่แล้วก็ที่แน่ๆน่คอยบ่เป็นหนีเป็นสินทถึงผัวคอยสิเป็นอีหยังไปคอยอยู่บ้านนังนีผัวคอยโอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ก็บ่ต้องห่วงว่าคอยสิเป็นหนีเป็นสินไปใส่หนี้ให้ผัวกอยเพราะผัวคอยบ่ได้เป็นหนีผู้ใดทุกคอยบ่ได้ไปยืมเงินผู้ใดไงเออยุรีเด้